ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยเนาะวันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขของ ปฏิทินคำชะโนดนะคะซึ่งก็งวดที่แล้วก็เข้าที่3003เนาะ ก็ ตัวเลขที่ตรงกับวันที่ออกก็ไม่เข้านะคะจะเข้าตรงด้านบนเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็พิจารณาเอานะคะว่าตัวเลขตรงใจตัวเองหรือเปล่าเนาะค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปดูตัวเลขเลยค่ะปฏิทินคำชะโนดนะคะ นี่นะคะตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดเนาะของ งวดวันที่16มีนาเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างบนก่อนเนาะ ไม่ทราบว่าตัวเลขชัดเจนไหมคะ ตัวข้างบนนี้จะเข้าเลยนะคะ3003เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะแต่มาเข้าตรงข้ามงวดนะคะข้ามงวดนี้ตรงเป๊ะเลยนะคะ779ค่ะ เห็นไหมคะ เสียดายมากค่ะ ข้ามงวดนะคะที่16 79เลยเนาะ แต่จะเข้าตรงตัวข้างบน ตัวข้างบน ส่วนงวดนี้ก็พิจารณาเนาะชนท่านไหนที่อยากจะดูตรงข้างบนนี่เนาะก็สามารถดูได้นะคะว่าชื่นชอบชุดไหนมีตัวไหนที่ตัวเองชอบนะคะก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ถ้าชอบฝั่งนี้ก็แคปหน้าจอตรงนี้เอาเนาะ ส่วนข้างบนนี้ก็ออกมาหมดแล้วเนาะ3630ส่วนตัวแอดชอบตรงนี้นะคะงวดนี้เนาะก็จัดไปแล้วเนาะ เด่น1กับ7 1ก็มี5 1 7 1นะคะแล้วก็7มี73และ70แอดชอบมากค่ะ651เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกชายเดือนมีนาพอดีเนาะ1551ก็ดูเผื่อว่ามันจะออก เคยออกนะคะเคยออกเดือนมีนาเนาะ เราพิจารณาดูค่ะ ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะชัดเจนไหม เดี๋ยวมาให้ดูงวดที่วันที่16นะคะของวันที่16เนาะ หวยออกตรงกับวันเสาร์นะคะเด่น7กับ2นะคะก็มี76 79 70เด่น2ก็มี26 29และ20เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูตรง ข้ามงวดนะคะข้ามงวดของวันที่4นะคะ ว่ามันจะมาข้ามงวดอีกหรือเปล่านะคะก็ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอใหม่เนาะ นี้นะคะวันที่1เมษายนนะคะเดือน4เนาะ อันนี้ข้ามงวดนะคะเผื่อ ท่านไหนอยากจะดูข้ามงวดนะคะก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ข้ามงวดตรงกับวันจันทร์นะคะวันที่1ตรงกับวันจันทร์เนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะไว้ดูข้ามงวดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูของงวดวันที่16เนาะ ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้แคปหน้าจอชัดๆเนาะ ชื่นชอบก็จัดเนาะไม่ ชอบเราก็ผ่านนะคะเพราะว่าตัวเลขก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเห็นว่า มันก็เข้า เห็นโฆษณาใน นั้นก็เข้าบ่อยเนาะปีนี้ก็เลยเอามานำเสนอเนาะ ชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนี้เลยค่ะ ให้ชัดๆเลยค่ะ เด่น7และ2เด่น7มี7 6 7 9 7 0เด่น2 2 6 2 9และ20ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องจ๋าการลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ